สวัสดีครับ ขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การทำงานแบบ Agile Scrum เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับ วันนี้ครับโลกในปัจจุบันนั้นต้องแข่งขันสูง และโลกปัจจุบันมีความซับซ้อนคลุมเครือ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ในแง่ของการทำงาน ควรยึดหลักของการทำงานแบบ Agile หรือ Agility Management และการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่ร่วมกันที่จะปฏิบัติงานให้เกิดผลลัพธ์ ซึ่งเราเรียกว่า Scrum เนื้อหาของหลักสูตรนี้จะทำให้ผู้เรียนได้เห็นกรอบความคิดของ Agile ครับ Agile เป็นเรื่องของหลักการทำงานรูปแบบหนึ่งครับที่ให้ความสำคัญกับความคล่องแคล่วว่องไว ตรงความคล่องแคล่วว่องไวนี้แหละครับ Agile จะมี Manifesto อยู่ สี่ เรื่องครับ เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมากกว่าเอกสารครับ การรับฟัง feedback และนำมาพัฒนาอย่างคล่องแคล่วว่องไว การปฏิบัติโดยการให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นสำคัญครับ และเป็นการทำงานที่ไม่ได้ยึดเรื่องของเอกสาร แต่ยึดผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น พร้อมปรับเปลี่ยนแต่อยู่บนแผนงานที่กำหนดไว้ครับ ในแง่ของ Scrum Team เปรียบเสมือนกับการทำงานในเชิงของการรวมกัน ร่วมกัน และทุ่มเทเหมือนกับเกมฟุตบอลครับ ที่เป็นว่า Scrum นะครับ Scrum ในฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลที่เป็นตัวรักบี้นะครับ เป็นตัวรักบี้เป็นอเมริกันฟุตบอลนะครับ ก็จะเห็นภาพเรื่องของการทำงานที่เป็นลักษณะของ Scrum Team ประกอบไปด้วยนะครับ Scrum Master นะครับ Product Owner และ Scrum Team Development ครับ การทำงานในลักษณะนี้ก็จะมีคุณลักษณะของงานที่เหมาะครับ บางคุณลักษณะของงานก็อาจจะไม่เหมาะ มีลักษณะงานไหนบ้างครับ ในเนื้อหาของหลักสูตรก็จะทำให้ผู้เรียนได้เห็นครับว่างานลักษณะไหนที่เหมาะกับการใช้ Agile และก็ Scrum เพื่อมาดำเนินการให้เกิดประสิทธิผลเพิ่มประสิทธิภาพได้มากที่สุดครับ รวมถึงเนื้อหาจะทำให้ผู้เรียนได้เห็นถึงแนวทางปฏิบัติครับ ในแง่ของการนำหลักการของ Agile และหลักการของ Scrum มาใช้ เพื่อจะทำให้งานมีคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพได้ครับ การเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะประเมินลักษณะงานของตัวเองที่เกิดขึ้นครับว่าเราจะทำยังไงกับงานที่เกิดขึ้นนี้ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี จะทำไงให้กระบวนการทำงานเกิดความคล่องแคล่วว่องไว จะทำไงให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับการทำงานนี้ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการทำให้งานมีประสิทธิภาพครับ งั้นผู้เรียนก็จะสามารถที่จะเชื่อมโยงประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงของตัวเองได้ บนลักษณะของการทำงานแบบ Agile พร้อม Scrum ไปในตัวเองครับ